และในวันพรุ่งนี้นะครับ 9 ธันวาคมก็เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยนะครับ ซึ่งวันนี้เอง 8 ธันวาคมหลายหน่วยงานก็มีการจัดกิจกรรมเกิดขึ้นนะครับ โดยที่จังหวัดปัตตานีครับมีการมอบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติแก่จังหวัด และหน่วยงานที่ร่วมประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ปี 2566 ครับ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดปัตตานีและจังหวัดปัตตานีครับจัดกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย จังหวัดปัตตานี ประจำปี 2566 ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต โดยมีนายสนั่นสนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธี พร้อมกันนี้ครับยังได้มอบรางวัลเชิดชูเกียรติการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐ ITA 29 หน่วยงาน รางวัลเชิดชูเกียรติให้แก่หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับผ่านดีจำนวน 28 หน่วยงาน จากนั้นครับหัวหน้าส่วนราชการและผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันถ่ายภาพโดยแสดงสัญลักษณ์คนตานีต้านโกงและไม่ทนต่อการทุจริตครับ
ส่วนที่จังหวัดยะลา นายอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นำหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอทุกอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมแสดงพลังวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต เพื่อแสดงเจตนารมณ์ของผู้นำทางการเมือง ที่ร่วมกับภาคีทุกส่วน มีความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาการทุจริตอย่างต่อเนื่อง และปลุกกระแสสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต โดยทุกภาคส่วนในจังหวัดยะลา ร่วมกันทำสัญลักษณ์ไขว้มือ พร้อมประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านการทุจริต
อีกหนึ่งจุดนะครับที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับได้มีการจัดกิจกรรม 9 ธันวาคม 2566 สอบต.รวมพลังต่อต้านคอร์รัปชัน โดยมีพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการสอบต.นำผู้บริหารข้าราชการและบุคลากรกล่าวแสดงเจตนารมณ์พร้อมแสดงสัญลักษณ์การต่อต้านการทุจริตว่าจะปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและไม่ใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ ยึดมั่นในหลักคุณธรรมจริยธรรม และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ไม่รับของขวัญหรือของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ไม่แสวงหาประโยชน์อื่นใดที่ส่งผลให้เกิดการทุจริต และประพฤติมิชอบทั้งในปัจจุบันและอนาคต พร้อมขอให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และจะปฏิบัติหน้าที่โดยมุ่งเน้นประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญครับ
ส่วนที่จังหวัดตรังนางสาวณัฐยาทวีวงศ์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดตรัง เป็นประธานมอบเข็มเกียรติคุณของสำนักงานปปช.ให้แก่นายชัยวุฒิสวัสดิรักษ์ประธานชมรมตรังต้านโกง เพื่อเชิดชูเกียรติบุคคลที่ช่วยเหลือสนับสนุนทำคุณประโยชน์ หรือดำเนินการอันเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.
นอกจากนี้ยังได้ร่วมประชุมผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบจังหวัดตรังครั้งที่ 4 ประจำปี 2566 เพื่อสรุปสถานะคดีที่สำคัญในจังหวัดตรังประจำปี 2566 และข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการทุจริตในพื้นที่อีกด้วย
ส่วนที่จังหวัดสตูลครับนายชูชีพธรรมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานมอบประกาศเกียรติบัตรเชิดชูเกียรตินะครับสำหรับหน่วยงานภาครัฐที่มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานภาครัฐประจำปีงบประมาณ 2565 ในระดับผ่านดีซึ่งมีผลคะแนน 95 คะแนนขึ้นไปนะครับจำนวน 14 หน่วยงานนอกจากนี้ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้ร่วมกับผู้นำผู้เข้าร่วมงานนะครับประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านการทุจริตพร้อมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยท่ามือขวาทับมือซ้ายและท่าชูกำปั้นมือขวาแสดงออกถึงพลังของชาวสตูลในการร่วมกันต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบและกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนไม่ทนต่อการทุจริตทางนี้เพื่อปลุกกระแสสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตครับ